ฟังจากปากหนุ่มกรรชัยเหตุผลที่ส่งเสียลูกลัลลาเบลนาน 5 ปีแล้ว ช่วยต่อเนื่อง 5 ปีแล้ว หนุ่มกรรชัยมีความตั้งใจมาตลอดที่จะช่วยเหลือส่งเสียจ่ายค่าเทอมให้กับลูกสาวของลัลลาเบล พริตตี้สาวที่เสียชีวิตเป็นข่าวดังเมื่อหลายปีก่อน แถมยังเคยพูดเอาไว้ด้วยว่า ถ้ามีปัญหาอะไรเรื่องการเรียนของลูกลัลลาเบล ก็ขอให้บอก ล่าสุดในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์มีการนำเสนอข่าว แบงค์ เลสเตอร์ ซึ่งเทียบเคียงกับคดีลัลลาเบล ด้านหมวยอริสราได้เอ่ยขึ้นมาว่า พูดถึงคดีนี้มีนักเรียนส่งมาถาม พี่หนุ่มยังดูแลส่งเสียลูกของน้องลัลลาเบลอยู่หรือเปล่า หนุ่มกรรชัยตอบชัดว่ายังส่งเสียอยู่ครับ ก็ 5 ปีแล้วมั้ง น้องก็จะส่งข้อความมาหาตลอด วันเกิด วันปีใหม่ คุณพ่อคุณแม่ลัลลาเบลก็ยังมาหา และติดต่ออยู่ จริงๆบอกก่อนว่าผมกับลัลลาเบลไม่ได้เป็นอะไรกันนะ เพียงแค่ตอนนั้นนำเสนอข่าวลัลลาเบลเยอะ ในภาพก็เห็นลัลลาเบลถูกอุ้มไปอุ้มมา สุดท้ายเอาตรงๆ เราได้เรตติ้งจากการนำเสนอ แต่ครอบครัวเขาคงไม่อยากมาเห็นภาพเหล่านี้ ผมก็รู้สึกว่าเราต้องคืนอะไรให้เขาบ้าง แล้วเป็นสิ่งเดียวที่ลัลลาเบลต้องการ คืออยากให้ลูกได้เรียนโรงเรียนนี้ ผมก็เลยบอกพ่อกับแม่เขาว่า ผมดูแลลูกของลัลลาเบลให้เอง